สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพล่ามหนังหลังดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในเรื่อง Shadow in the Cloud หรือในชื่อภาษาไทยสุดเท่ว่าประจัญบานอสูรเวหา ซึ่งเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นสยองขวัญเขาสงครามสัญชาติอเมริกาโดยที่เรทหนังคนอเมริกาเขาจัดกันอยู่ที่เรท R ครับวัยรุ่นอเมริกาต่ำกว่า 17 ในกดดูกันไปครับแต่เมืองไทยชิวๆครับอยู่ที่เรท15 บวกหนังมีความยาวทั้งหมดทั้งสิ้น1ชั่วโมง23 นาทีครับจบแล้วก่อนเครดิตนิดนึงเนี่ยจะมีซีนที่เป็นภาพจริงคนจริงที่แสดงให้เห็นถึงพลังหญิงเชิดชูบทบาทของสาวๆในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ให้ดูกันครับถ้าไม่รีบไปไหนเนี่ยก็นั่งดูกันเพลินๆได้ครับหนังเป็นผลงานการสร้างของสตูดิโอไหนเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาสนใจก็ได้ครับแต่เขาบอกว่าเคยทำเดดพูล2มาด้วยครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ M Pictures เนี่ยเอาเข้ามาฉายให้เราดูกันอีกแล้วครับโดยที่มีคุณเจโรแซนเหลียงเป็นผู้กำกับการแสดงครับผมโดยที่เนื้อเรื่องย่อๆจะกล่าวถึงช่วงเวลาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2และจะเล่าถึงภารกิจของเจ้าหน้าที่การบินสุดสวยนามว่าม็อกกาเน็ตที่มีภารกิจต้องคุ้มครองพัสดุลับไปกับเที่ยวบินของเครื่องบินที่ชื่อ The Full Run ที่เป็นหน่วยบินขนส่งสินค้าของทหารชายล้วนที่ทั้งหน่วยดูจะไม่ชอบหน้าถูกชะตากาเน็ตกันสักเท่าไหร่แม่น้องสวยขนาดนี้ยังทำกันได้ลงคอเนาะนอกจากจะต้องเจอวิบากกรรมการเหยียบเพศของผู้ชายส้นตีนส้นตีนบนเครื่องบินแล้วการเน็ตของเราเนี่ยยังต้องเผชิญกับข้าวสุกเอ้ยไม่ใช่ข้าศึกและเหนือสิ่งอื่นใดสัตว์ประหลาดปริศนาที่เข้าจู่โจมทุกคนบนเครื่องบินอีกม็อกกาเน็ตจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์กดดันกับภารกิจเสี่ยงตายนี้ไปได้ไหมสัตว์ประหลาดจะมีอะไรน่ากลัวกว่าที่เห็นในตัวอย่างหรือเปล่ามองยังไงยังไงเนี่ยก็ลิงน้อยบินได้ธรรมดาธรรมดาตัวนี้ร่วมไปลุ้นไปเชียร์กันได้หรอครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมและสำหรับความรู้สึกหลังจากดูจบแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าใครคิดจะไม่ไปดูหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกได้เลยครับว่าอาจจะพลาดของดีของสนุกไปแล้วครับโดยเฉพาะแฟนๆของน้องโคลอี้ เกรซ มอเรตซ์ด้วยแล้วถ้ายิ่งตามน้องแกมาตั้งแต่ Kick-Ass ภาคแรกต้องบอกว่าในเรื่องนี้คงได้ฟินกันเลยละครับเพราะว่าน้องแกเนี่ยมา feel นั้นเลยครับคือโคตรบู๊โคตรเอาแล้วก็แบกหนังทั้งเรื่องนี้ไว้ได้อย่างสวยงามงดงามมากเลยครับและในส่วนของทางด้านเนื้อเรื่องเนี่ยก็เล่าออกมาได้อยู่ในเกณฑ์ดีเลยครับแบบที่เราได้ดูแล้วเราก็ไม่เบื่อครับแม้ตัวละครที่เล่นกันอยู่ในเรื่องเนี่ยจะมีอยู่แค่ 7-8 คนก็ตามหรือแม้ location ในหนังเนี่ยจะพาเราไปให้เห็นหรือพาเราไปให้ดูกันแค่ไม่กี่ location ครับคือส่วนมากก็นั่งเล่นเดินเล่นคุยกันแย่กันหยอกกันแค่อยู่บนฟ้าบนเครื่องบินอย่างที่เราเห็นกันในตัวอย่างนั่นแหละครับแต่การเล่าเรื่องก็ยังนำพาให้คนดูได้ลุ้นระทึกและกดดันและเอาใจช่วยไปกับตัวละครทั้งหมดในเรื่องได้ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องเผชิญหน้ากับลิงบินได้ที่ในเรื่องเรียกว่าเกมลิงก็ตามทีครับหรือในส่วนของการเผชิญหน้ากับข้าวสุกเอ้ยไม่ใช่ข้าศึกใน สมรภูมิสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ตามทีครับซึ่งก็ทำออกมาได้ลุ้นระทึกน่าติดตามและคอยเอาใจช่วยตัวละครได้ดีทุกซีนกันเลยครับและในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังมีปมเรื่องที่ซ่อนเอาไว้เป็นจุดหักมุมเก็บเอาไว้ให้ดูกันในหนังนอกเหนือจากที่เราเห็นกันแล้วกันในตัวอย่างเข้าไปอีกครับซึ่งพอเฉลยออกมาเนี่ยยิ่งส่งเสริมให้เราได้เอาใจช่วยตัวละครให้ผ่านวิกฤตไปในแต่ละเหตุการณ์กันยิ่งขึ้นไปอีกครับและด้วยเนื้อเรื่องที่ว่ามานั้นนะครับมันก็ส่งให้ในฉากแอคชั่นในเรื่องเนี่ยมันดูสนุกด้วยครับถึงแม้แอคชั่นในเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยมันออกมาจะไม่ได้ตูมตามอลังการงานสร้างเหมือนหนังเรื่องอื่นๆเท่าที่ควรก็ตามทีครับทางด้านในส่วนของดารานักแสดงตัวละครในเรื่องเนี่ยคนที่สำคัญที่สุดและจะพูดถึงก่อนเลยเนี่ยก็ต้องไม่พ้นน้องโคลอี้ เกรซ มอเรตซ์ในบทเจ้าหน้าที่การบินม็อกกาเน็ตที่เป็นตัวเอกตัวแม่ตัวแบกของหนังเรื่องนี้อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้แล้วนั่นแหละครับและถ้าใครตามเธอมาตลอดตั้งแต่บทจิวจี๊ดตั้งแต่หนัง Kick-Ass ภาคแรกมาในเรื่องนี้เราจะได้เห็นบทและการแสดงที่โตขึ้นของน้องแกได้อย่างชัดเจนเลยครับและถึงแม้บทหนังเรื่องนี้มันจะแลดูเป็นหนังส่งเสริมบทบาทผู้หญิงเป็นหนังเพื่อหญิงพลังหญิงในยุคสงครามโลกครั้งที่2จ๋าๆก็ตามทีครับไอที่เขาเรียกกันว่าเฟมินิสต์จ๋าอะไรประมาณนั้นแหละครับแต่ถึงมันจะเยอะอย่างว่าจริงๆเนี่ยไอความเพื่อหญิงพลังหญิงในหนังที่เราดูเราเห็นเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าถูกยัดเยียดแต่อย่างใดเลยครับเพราะการแสดงที่ทรงพลังของน้องโคอี้มันทำให้เราได้เชื่อจริงๆว่าตัวละครม็อกกาเน็ตเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งที่เต็มไปด้วยพลังที่เต็มไปด้วยแรงผลักดันจากเจตจำนงที่แรงกล้าจริงๆครับและด้วยการแสดงที่ดีอย่างว่าเนี่ยในทุกๆฉากที่เธอปล่อยของออกมามันเลยส่งอารมณ์ถึงคนดูได้ให้คอยเอาใจช่วยเธอรวมไปถึงรู้สึกเจ็บปวดไปกับเธอด้วยในทุกๆเหตุการณ์ทุกๆวิกฤตในเรื่องที่เธอเผชิญอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับการเหยียดเพศตามบริบทสังคมตามยุคสมัยของพวกผู้ชายในเรื่องหรือการเผชิญหน้ากับศัตรูไม่ว่าจะเป็นข้าศึกไม่เล่นแล้วนะครับมุกข้าวสุกเนี่ยหรือสัตว์อสูรก็ตามทีครับและถึงแม้โรงหนังบ้านผมเนี่ยที่ดูเนี่ยมันจะเป็นโรงพากย์ไทยแต่ด้วยการแสดงที่ดีอย่างที่ผมว่ามาเนี่ยการส่งอารมณ์ของหนังมาถึงผมมาถึงคนดูได้เนี่ยมันไม่ได้ขาดตกบกพร่องไปเท่าไหร่เลยครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือแอคชั่นของน้องแกครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นกันผาดโผนและมีให้ดูเยอะๆกันเหมือนตอนที่เราเห็นเธอเล่นเป็นจิ๋วจี๊ดใน Kick-Ass แต่น้องโคอี้ที่ไม่ได้จิ๋วไม่ได้จี๊ดและโตเป็นสาวแล้วในเรื่องนี้ก็มีแอคชั่นที่ดูดิบๆดุดันดุดันแบบที่โคตรเอาอย่างที่ผมเกริ่นมาแล้วในตอนแรกให้ได้ดูกันครับและเธอก็แสดงได้ดีมากทั้งท่าทางหน้าตาแบบที่ว่าพอดูจบแล้วคิดอยากให้มาเวลเอาน้องแกไปเล่นเป็นหนังฮีโร่ประเภทสายลับอย่างพวก Black Widow เลยครับมันจะเหมาะมากๆเลยครับคิดๆไปนี่ก็น่าเสียดายนะครับว่าทำไมก่อนหน้านี้เนี่ยถึงไม่ได้มีใครติดต่อหรือวางตัวเธอให้เล่นเป็นบทอะไรพวกนั้นครับส่วนตัวละครผู้ชายที่เหลือๆในเรื่องที่เอาจริงๆแม้จะมีดาราที่มีชื่อบ้างไม่มีชื่อบ้างบทของคนพวกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรให้สัมผัสจับต้องกันสักเท่าไหร่เลยครับเอาเป็นว่าขนาดดูจนจบเรื่องแล้วเนี่ยผมยังจำได้ไม่ครบหรือว่าใครเป็นใครทำอะไรกันบ้างแต่ก็ยังว่าแหละครับหนังมันเขียนบทมาขายน้องโค อี้ให้น้องโคอี้โชว์ศักยภาพแบกทุกอย่างของหนังของเรื่องนี้เอาไว้คนเดียวแบบนั้นครับอ๋อแล้วก็รู้สึกรำคาญผู้ชายในเรื่องนิดๆครับกับไอ้ซีนตอนที่ต้นเรื่องน้องโคอี้แกอยู่ในป้อมปืนนั่นแหละครับนอกจากบรรยากาศในซีนนั้นที่มันดูเหมือนเรากำลังนั่งฟังละครวิทยุอยู่มันยังรู้สึกไปอีกว่านะครับหนังเขาเขียนบทใส่ความน่ารำคาญให้ผู้ชายในเรื่องมากไปนิดนึงด้วยครับและอีกตัวละครหนึ่งที่ควรพูดถึงก็ไอสัตว์ประหลาดอสูรในเรื่องนี่แหละครับที่ถ้าเรามองในแง่ของเนื้อเรื่องถึงหนังมันจะปูการมีอยู่ของมันไว้ให้เราดูแล้วให้เรารู้เรื่องกันตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยผมก็ไม่อินกับการมีตัวตนของมันในเรื่องสักเท่าไหร่เลยครับและในแง่การสร้างปัญหาความคุกคามที่ดูว่ามันจะเป็นอันตรายกับตัวละครอื่นๆในเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันคุกคามหรือเป็นอันตรายอะไรมากมายครับพวกทหารข้าศึกคู่สงครามอย่างเครื่องบินรบของญี่ปุ่นซะอีกครับที่ดูแสดงความเป็นพญามัจจุราชของพวกตัวละครเอกในเรื่องมากกว่าซะอีกครับไอ้ตรงนี้มันก็เลยเสียดายครับจริงๆมันควรมีซีนโหดๆแบบใช้ความเป็นเรท R ให้มันคุ้มค่ากว่านี้คือให้ไอ้ลิงบินได้ตัวเนี้ยมีซีนฆ่าตัวละครโหดๆให้เห็นกันสักตอนนึงเนี่ยมันอาจจะทำให้เราลุ้นและรู้สึกกดดันรู้สึกกลัวมันมากกว่านี้ก็ได้ครับเพราะในหนังเนี่ยมันเหมือนตัวสร้างความน่ารำคาญมากกว่าตัวนำพาความตายความมรณะมาสู่พวกตัวละครเอกในเรื่องยังไงก็ไม่รู้แปลกๆเลยครับรวมไปถึงในแง่ของดีไซน์ที่หาความน่ากลัวความสยดสยองแบบที่เห็นแล้วต้องขนพองเนี่ยก็ไม่รู้สึกตรงนี้เท่าไหร่เลยครับเพราะดีไซน์ไอ้ลิงบินที่ออกมาให้เห็นกันในหนังเนี่ยมันเหมือนพวกดีไซน์ลูกกระจอกในเกม RPG มากกว่าครับมันเลยไม่รู้สึกน่ากลัวน่าเกรงขามหรือสยดสยองเท่าไหร่ครับถึงแม้จะมีซีนพยายามโชว์ความขยะแขยงชวนสยองกันตั้งซีนหนึ่งเนี่ยก็ตามทีครับโดยรวมทำให้ไม่ประทับใจในแง่ของการมีสัตว์ประหลาดในเรื่องเป็นไอ้ตัวนี้สักเท่าไหร่เลยครับโดยสรุปเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นที่ดูแล้วสนุกด้วยพลังดาราอย่างน้องโคอี้ที่มาพร้อมความแบกหนังด้วยพลังหญิง woman great power แอคชั่นที่มันระห่ำลุ้นระทึกทุกซีนที่ดูแล้วไม่ผิดหวังครับแต่ข้อเสียก็มีตรงบทของผู้ชายในเรื่องที่ออกจะง่อยๆกันหมดทั้งเรื่องเลยสัตว์อสูรที่มันดูร้ายกาจและอันตรายน้อยกว่าภัยสงครามและทหารญี่ปุ่นเทคนิค CG ในหลายๆซีนที่ดูลอยๆโดยเฉพาะฉากที่เป็น green screen นี่เห็นชัดเลยครับเพราะฉะนั้นคะแนนที่จะให้กันก็จะเป็น7เต็ม10ครับผมแล้วก็อย่าลืมครับไปดูไปตำกันในโรงด้วยครับแค่เข้าไปดูน้องโคอี้คนเดียวนี่ก็คุ้มแล้วครับคลิปนี้จากกันไปแค่นี้ครับผิดพลาดอะไรตรงไหนยังไงเนี่ยก็บอกกล่าวกันได้ครับในช่องคอมเมนต์เลยครับวันนี้จากกันไปแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ